สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะ วันนี้มี majesty มาอีกแล้วนะฮะ ปัญหาเดิมก็คือเหม็น เหม็นมากนะฮะ คันนี้ไม่มี cat majesty เป็นรุ่นที่ไม่มี cat มานะฮะ เราก็เลยใส่ catalytic ใหม่เข้าไปนะฮะ เพื่อกรองไอเสียนะครับ ดูงานนิดหนึ่งนะฮะ เราใส่ที่ไหนกัน นี่จะวันวันนี้ของรถคุณอา จะใช้เป็น cat Euro Four และลูกไซส์ใหญ่นะครับ ติดตั้งที่ตรงนี้นะครับ ก็กรองกลิ่นได้เยอะเลย คือตอนมาเนี่ย ถ้าคนที่ยังไม่มียังไม่รู้ว่ามันกรองแค่ไหนอ่ะ วิธีทดสอบให้ให้เจ้าของรถเห็นนะฮะ ก็คือผมเอา cat เนี่ย อุดเข้าที่ตรงเนี้ยแล้วยืนที่ท้ายรถด้วยกันนะฮะ ก็จะรู้แล้วว่ามันกรองไอเสียแค่ไหนนะครับไอเออกรองกลิ่นและกรองไอเสียได้แค่ไหน สรุปพอพอเสียบเข้าไปเนี่ยกลิ่นหายเยอะๆเลยฮะลูกใหญ่ สนใจนะครับ majesty หรือจะรถทุกรุ่นที่มีปัญหาเรื่องไฟโชว์กลิ่นท่อไอเสียเหม็นเร่งไม่ออกเรื่อง catalytic เนี่ย ยังไงมาที่อาร์ทอซิ่งได้เลยครับ จบแน่นอนขอบคุณนะครับ